ท่านคณะกรรมการพร้อมนะคะ PowerPoint พร้อมนะคะ ขออนุญาตเริ่มจับเวลาค่ะ
เนยค่ะ เนยค่ะ หนูชื่อเนยมากับกุ้งแล้วก็มากับแพน
กุ้งค่ะ กุ้งค่ะ หนูชื่อกุ้งมากับแพรและมากับเติ้ล
แพนค่ะ แพนค่ะ หนูชื่อแพนมากับเติ้ลแล้วก็มากับเนย
เติ้ลค่ะ เติ้ลค่ะ หนูชื่อเติ้ลมากับเนยมากับกุ้ง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ชมรม TO BE NUMBER ONE บ้านบ่อแก้วเสน่ห์ชุมชนคน TO BE ที่นี่บ่อแก้ว
เติ้ลประธานชมรมค่ะ
ฉันแพนรองประธานค่ะ
ฉันเนยเลขานุการค่ะ
และดิฉันกุ้งกรรมการฝ่ายจัดหาทุนค่ะ
พวกเรามีค่านิยมเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
ชุมชนของเรามีกิจกรรมในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เมื่อปีพศ 2547 โดยเริ่มก่อตั้งเป็นชมรมเมื่อปีพศ 2554 ชุมชนของเราจึงขอน้อมนำโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มาดำเนินการตามโครงการ TO BE NUMBER ONE อย่างต่อเนื่องก้าวเข้าสู่ปีที่ 14 แล้วค่ะ
เรามีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องตามยุทธศาสตร์ชุมชน หลักของโครงการที่ระบุทุกรายละเอียดกิจกรรมวัตถุประสงค์ระยะเวลา เป้าหมายงบประมาณ โดยมีผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน เรามีการดำเนินงานภายใต้องค์ประกอบหลัก 3กและ 3 ยที่ชัดเจนถูกต้องตามหลักเกณฑ์ดังนี้กที่ 1 กรรมการ
กรรมการ
เรามีกรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์จำนวนคณะทั้งฝ่ายปกครองและฝ่ายบริหาร กรรมการมาจากการเลือกตั้งเป็นสภาเด็กมีโครงสร้างประกอบด้วย ประธานรองประธานเลขาเหรัญญิกกรรมการ 7 คนและ11คนแบ่งฝ่ายการทำงาน 5 ฝ่ายครอบคลุมทางชุมชน โดยมีการจัดทำคำสั่งกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจนเป็นระเบียบการบริหารจัดการชมรม มีการประชุมสมาชิกเป็นประจำทุกเดือน กรรมการต้องเข้าร่วมประชุมไม่น้อยกว่า 10 คนขึ้นไป มีการจัดทำวาระจดบันทึกและจัดทำรายงานการประชุมครบทุกครั้ง
ข้อที่ 2 กองทุน
หาเงินได้ใช้เงินเป็น
เรามีบัญชีกองทุนชมรมโดยเฉพาะมีระเบียบการเบิกจ่าย มีการจัดการบริหารกองทุนที่ดีโดยคณะกรรมการ ซึ่งเป็นสมาชิกครอบคลุมทั้งชุมชน โดยแหล่งที่มาของกองทุนประกอบด้วย 1 การบริจาคเป็นเงิน 20,000 บาทคิดเป็น 33.06% 2 การสนับสนุนจากส่วนราชการเป็นเงิน 22,000 บาทคิดเป็น 36.37% 3 การระดมทุนเป็นเงิน 18,500 บาทคิดเป็น 30.57%และนำเงินฝากถอนหมุนเวียนผ่านบัญชีธนาคารโรงเรียนบ้านบ่อแก้ว มีการเบิกจ่าย 2 ใน 3 ตามมติของที่ประชุมและระเบียบหลักเกณฑ์และมีการจดบันทึกรายการต่างๆลงในสมุดบัญชีรายรับรายจ่ายให้เป็นปัจจุบัน
โตไปไม่โกงโปร่งใสไร้คอร์รัปชัน
ข้อที่ 3 กิจกรรม
ชี้ให้ทำนำให้คิด
เรามีการดำเนินงานตาม3ยุทธศาสตร์หลักภายใต้แนวคิด
บ่อน้ำใสกล่องข้าวใหญ่ไม้กวาดยักษ์
อันเป็นอัตลักษณ์และเป็นของดีของชุมชนยุทธศาสตร์ที่ 1 บ่อน้ำใส บ่อน้ำใส
การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจำนวน 40 กิจกรรม มีกิจกรรมเด่นคือ การรับสมัครสมาชิกด้วย QR code ที่เป็นวัยรุ่นอายุระหว่าง 6-24 ปี โดยปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมดจำนวน 220 คนคิดเป็น 100%กำหนดให้วันพฤหัสบดีเป็นวัน TO BE NUMBER ONE ค่ะ
การเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดโลกร่วมกับตำบลพานทอง การแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดฟุตบอล 7 คน TO BE NUMBER ONE Champion Cup และประชาสัมพันธ์กิจกรรมผ่านเสียงตามสายประจำหมู่บ้าน YouTube TikTok ของเพจของชมรม @ToBe บ่อแก้ว ผลจากการจัดกิจกรรมยุทธศาสตร์ที่ 1 พบว่าเป็นกิจกรรมที่สมาชิกสนใจ มีความต้องการและเป็นประโยชน์ช่วยปรับเปลี่ยนค่านิยมและพฤติกรรมของสมาชิก ให้เป็นคนเก่งคนดีไม่มียาเสพติดเหมือนน้ำในบ่อที่ใสสะอาด
ยุทธศาสตร์ที่ 2 กล่องข้าวใหญ่
กล่องข้าวใหญ่
ให้แก่เยาวชนในการสร้างเกราะป้องกันยาเสพติดเหมือนกล่องข้าวใหญ่ที่ร้อยสารความร่วมมือสมาชิกที่คอยช่วยเหลือกันจำนวน 20 กิจกรรมดังนี้ 1. การจัดกิจกรรมเสริมสร้างและพัฒนาคุณภาพสมาชิกให้สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ เช่นอบรมให้ความรู้เรื่องยาเสพติดแก่เยาวชนโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสุขุแดไทยแลนด์และจัดบูธในวันยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน 2568 ณ ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
เอาเข็มเป็นต้นแบบ
หนูค่ะ อยากไปเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม่ อยากไปเมืองทองนนทบุรีไปทุกปี อยากไปไปเป็นต้นแบบ เก่งและดีอยากไปเข้าแคมป์ที่เดอะพายปทุมธานี อยากไปเดอะมอลล์งามวงศ์วาน MCC อยากไปไปเป็นต้นแบบ เก่งและดี
2เรามีการดำเนินงานศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ภายใต้แนวคิด
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนาคิว
3และมีการดำเนินงานคัดกรองผู้สมาชิกให้เข้าโครงการใครติดยายกมือขึ้น ในการใช้ผ้าป่า TO BE ผ้าป่าเบาะแส เพื่อเข้าสู่การบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติด เพื่อป้องกันปัญหากลับไปเสพซ้ำโดยมีผู้สมาชิกเข้าร่วมคัดกรองจำนวน 220 คนคิดเป็น 100%ให้คำปรึกษาเบื้องต้น BA BI จำนวน 22 ราย ผู้สมัครใจเข้าร่วมโครงการชุมชนรองรับจำนวน 5 คนคิดเป็น 100%จนสามารถลดละเลิกได้สำเร็จ
ชุมชนล้อมรัก
ยุทธศาสตร์ที่ 3 ไม้กวาดยักษ์
ไม้กวาดยักษ์
การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดกับแนวคิดดีๆ ในการใช้ไม้กวาดยักษ์ที่ถักทอจากความร่วมมือของเครือข่ายอันแข็งแรงปัดกวาดสิ่งเสพติดออกไปให้หมดสิ้นจากชุมชน ในปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเราสามารถสร้างและพัฒนาเครือข่ายได้สูงถึง 49 ชมรมจำนวน 32 กิจกรรมตามแผนประจำปี 1 ช่วยสนับสนุนและจัดกิจกรรมกับชมรมเครือข่ายเดิมจำนวน 7 ครั้ง 2 ช่วยพัฒนาศักยภาพแกนนำชมรมเครือข่ายเดิม โดยการถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์การทำโครงการ TO BE NUMBER ONE จำนวน 16 แห่ง 32 ชมรม 3 เราสามารถสร้างเครือข่ายในปีที่ผ่านมาจำนวน 13 แห่งค่ะ
สรุปผลจากการจัดกิจกรรมทั้ง 3 ยุทธศาสตร์พบว่ามีการดำเนินงานทั้งหมดจำนวน 96 กิจกรรม ทุกกิจกรรมมีความเหมาะสมและสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ทั้งจำนวนและประเภทของกิจกรรม มีความหลากหลายเกิดประโยชน์และเพียงพอต่อความต้องการของสมาชิกทำให้ชมรมมีความพร้อมที่พัฒนาไปสู่ชมรมประเภทต้นแบบ
แบบเงินทองเพชรและยอดเพชร
สำหรับการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องชมรมของเราดำเนินการบูรณาการภายใต้โมเดล
4 2 เสนอ
เสริม
สร้าง สอดคล้อง
1มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชนร่วมเป็นกรรมการที่ปรึกษาและสนับสนุนงบประมาณและองค์ความรู้เช่นอบตพันทอง2มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทุ ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมกับเราทุกกิจกรรมเช่นทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมแบบ To be Table Talk โครงการพัฒนาเครือข่าย SMIV ค่ะ
ผลการดำเนินงาน 1 และมีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการผ่านไปแล้วจำนวน 12 โครงการจากจำนวน 13 โครงการ คิดเป็นร้อยละ 92%เยาวชนมีความพึงพอใจในการดำเนินงานโครงการร้อยละ 97.50 ตามแบบประเมินความพึงพอใจ 2 และมีการติดตามประเมินผลเพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาชมรม PDCA จากทีมระดับอำเภอมาสู่จังหวัด ภาคและประเทศ และเข้าร่วมมหกรรมรวมพลคน TO BE ระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง โดยชมรมของเราได้เป็นตัวแทนจังหวัดกำแพงเพชรเข้าร่วมประกวดในระดับภาคเหนือตั้งแต่ปี 2564 ถึง 5 ปีซ้อน 5 ปีซ้อน 3 กิจกรรมเด่นของชมรมที่ภาคภูมิใจ ชมรมของเราได้รับรางวัลชมรม TO BE NUMBER ONE ระดับเงินปีที่ 1 ระดับประเทศประเภทชุมชน ปี 2567 ค่ะ
ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมภายในชมรมหนึ่งกรรมการและสมาชิกของชมรมได้รับทุนการศึกษาและสิทธิเข้าศึกษาต่อในสถาบันอุดมศึกษา และสถาบันต่างๆของประเทศ 2 ชุมชนของเราได้รับรางวัลครัวเรือนสีขาว9ขั้นตอนปลอดยาเสพติด 100%จากที่ว่าการอำเภอไทรงามค่ะ3ชุมชนของเราได้รับรางวัลครัวเรือน3ชุมชนของเราได้สร้างชุมชนต้นแบบให้เป็นคนเก่งคนดีของจังหวัดกำแพงเพชรหรือไอดอลรุ่นที่ 11ถึง15มาอย่างต่อเนื่องทุกปีเลยค่ะ
ภายนอกชมรม1มีการนำผลงานของชมรมไปเผยแพร่จำนวน 9 ครั้ง เช่น การจัดบูธนิทรรศการเผยแพร่ผลงานและการจัดบูธเสนอรอบระดับประเทศณเมืองปทุมธานี 2 องค์การบริหารส่วนตำบลพานทองได้รับคัดเลือกเป็นหน่วยงานที่มีผลงานดีเด่นเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน 2518 ของจังหวัดกำแพงเพชร 3 ร่วมแลกเปลี่ยนความรู้ในการศึกษาดูงานของสสจชัยนาทอำเภอ TO BE NUMBER ONE ขานุและ TO BE NUMBER ONE บึงมาลงประธาตค่ะ
การพัฒนาเพื่อให้เกิดความต่อเนื่อง 1เรามีการวางแผนพัฒนาชมรมระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวและประเมินแผนการดำเนินงานเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องและยั่งยืนค่ะ 2มีการรณรงค์ใช้สื่อในการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอจำนวน 12 ครั้งค่ะ 3มีการปรับเปลี่ยนกิจกรรมให้สอดคล้องกับความต้องการและความสนใจของสมาชิกตลอดเวลาเช่นกิจกรรมการฝึกทำสมุนไพรลูกประคบและหน้ากากอนามัยค่ะ 4มีการวางแผนดำเนินการถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องเพื่อพัฒนาคนรุ่นใหม่เดือนละ2ครั้งค่ะ 5มีการจัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพแกนนำสมาชิกชมรมอย่างต่อเนื่อง โดยสมาชิกชมรมได้รับสิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรม TO BE NUMBER ONE Camp ของจังหวัดกำแพงเพชรในปี 2568 ที่ผ่านมาด้วยค่ะ
6และมีการบันทึกจัดเก็บตรวจสอบและพัฒนาระบบข้อมูลสมาชิกอย่างครบถ้วนเป็นปัจจุบัน และมีฐานข้อมูลที่เก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ของชมรมและเว็บไซต์ของจังหวัด ผ่านระบบฐานข้อมูลโครงการของรัก TO BE NUMBER ONE ซึ่งสามารถตรวจสอบข้อมูลสมาชิกได้ง่ายดายที่รวดเร็วและทันสมัยค่ะ
7
กรรมการชมรมมีการปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมโดยคณะกรรมการชุดปัจจุบัน
เป็นรุ่นที่ 8 แล้วค่ะ
การพัฒนาด้านเครือข่าย
ด้านเครือข่าย
และมีการดำเนินงานร่วมกับเครือข่ายภายใต้แนวทางการดำเนินงานตามแนวทาง TO BE NUMBER ONE จำนวน 7 แห่งเช่น ชมรม TO BE NUMBER ONE บ้านทุ่งมหาชัย
อำเภอเดียวกัน
2 เราสามารถสร้างเครือข่ายที่มีการดำเนินงานตามแนวทาง TO BE NUMBER ONE ได้อย่างถูกต้องประเภทชุมชนเหมือนกันครอบครัวเดียวกันจำนวน 13 แห่งเช่น ชมรม TO BE NUMBER ONE บ้านทุ่งมหาศาลชมรมดีเด่นระดับประเทศ ปี 2567 ค่ะ
อำเภอเดียวกัน
3 เราได้พัฒนาสมาชิกแกนนำร่วมกับชมรมเครือข่ายอย่างต่อเนื่องจำนวน 16 ครั้ง 32 ชมรม ได้แก่ชมรม TO BE NUMBER ONE บึงมารองประธานค่ะ
ประเภทเดียวกัน
4 ชมรมของเราได้สนับสนุนชมรมเครือข่ายประเภทชุมชนและประเภทอื่นเข้าร่วมประกวดระดับประเทศปี 2568 จำนวน 31 แห่งดังนี้ กลุ่มต้นแบบ 22 ชมรม กลุ่มดีเด่น 9 ชมรม เก่งไปด้วยกัน 23 ปีของโค
ครงการ TO BE NUMBER ONE ที่ก้าวเข้าสู่ทศวรรษที่ 3 แห่งการดำเนินงาน สร้างรูปแบบและสังคม TO BE NUMBER ONE ของคนรุ่นใหม่ เพื่อความยั่งยืนที่สานต่อจากรุ่นสู่รุ่น บ่อน้ำใสกล่องข้าวใหญ่ไม้กวาดยักษ์เสน่ห์ชุมชนคน TO BE ที่นี่บ่อแก้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณชุมชนบ้านบ่อแก้วนะคะลำดับถัดไปนะคะจะเป็นชุมชนบ้านภูใหญ่นะคะ เตรียมความพร้อมด้านบนเวทีได้เลยค่ะ